ขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนที่เลือกพรรคเพื่อไทย 10,000 บาทกี่โมง 10,000 บาทกี่โมงได้ครับมาพูดภาษาวัยรุ่นนะผมคนแก่แต่พูดวัยรุ่น 10,000 บาทกี่โมงครับคุณทักษิณนะคุณอุ๊งอิ๊งเราไม่ต้องไปถามเศรษฐาเศรษฐาเขาไม่ได้เป็นคนคิดนโยบายทักษิณคิดเศรษฐาทำถามทักษิณกับอุ๊งอิ๊งพ่อลูกกี่โมงได้คนละหมื่นเงินดิจิตอลที่จะแจกคนละหมื่น500,000 ล้านกี่โมงครับคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งอันที่สองค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทกี่โมงครับเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 กี่โมงครับกี่โมงครับนะรถไฟฟ้าในกรุงเทพ20 บาทตลอดสายกี่โมงครับนะถนนพระราม2นะครับ7ชั่วโคตร7ชั่วโคตรนะครับ7ชั่วโคตรกี่โมงครับนะครับนะฝุ่นพิษในกรุงเทพในเชียงใหม่เชียงใหม่อันดับหนึ่งของโลกแล้วครับที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่ไม่เคยเลวร้ายเท่ากับยุคของทักษิณอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาเนี่ยครับเป็นนายกเนี่ยตอนนี้เรามีนายก3คนเนี่ยนะทั้งทักษิณทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งเศรษฐาเนี่ย3คนเนี่ยนะเนี่ยถือว่าเป็นนายกในสายตาของประชาชนนะครับในความเป็นจริงตามกฎหมายก็เศรษฐาคนเดียวเนี่ย3คนช่วยรวมหัวด้วยว่าทำไมฝุ่นพิษในเชียงใหม่ถึงอาการหนักที่สุดในโลกนะครับรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลทักษิณรัฐบาลอุ๊งอิ๊งได้แก้ปัญหาอะไรบ้างนอกจากเดินสายลงพื้นที่อย่างเดียว